ก็คือถืออยู่เนาะปู่เนาะเข้า 50เนาะ
ถืออยู่
เอางวดนี้เป็นจังไหนบาดนี้ค่ะปู่ เป็นฝันหรือว่านิมิตหรือว่า
วันนี้ยังบ่ทันฝันดอกแต่ว่าเอาในนามลักษณะของ การที่เทศโปรดมื้อเช้านี่เทศโปรดญาติโยมเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดผิดเขาเทศคันบ่ผิดก็บ่เทศดอก ก็เลยเป็นลักษณะ ไอ้พระเจ้าเอาของที่ว่าถวายเขาเจ้าเอาไปเลยสินะเฮาได้เทศบอกเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ถูกต้องเด้เพราะฉะนั้น เฮาสิเป็นผู้ที่เคารพศีลเคารพธรรมเข้ามาในก็ต้อง ฟังคำโอวาทของครูบาอาจารย์มันมาสิมาอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดมันบ่แม่นซั่นดอก
ค่ะ
เฮาแนวเฮาสถานที่นี่มันก็อุปสรรคมีแต่ที่เปิดที่แรกพู้นนะ ชอบมีอุปสรรคพวกเราเข้ามากวน
อืม
งวดนี้ แขนคือเก่าเนาะจ้าปู่
ก็ คิดว่าเอาศูนย์น่ะเป็นใหญ่โลดล่ะงวดนี้
มันเด่นตัวใดสันปู่เนี่ย
เด่น4
เด่นสี่
ศูนย์เป็นใหญ่
รอง5ระวัง3
แต่ว่าอันศูนย์เป็นใหญ่นี่มันมาจังไดปู่ปู่ศูนย์บ่
ศูนย์มันมานำญาติโยมหั้นแหล้ว
ปู่ศูนย์ โอ้อันนี้คือเป็นอาการ
อาการของ
ของปู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นอยากกำลังสิเปิดอยู่เพราะว่าเฮา ก็ถึงบ่สำบายปานใดเฮาก็เลยอยาก จิตเฮายังบ่เร่งถ้าเร่งแล้วเขาสิรับธรรมเฮาบ่ได้
ค่ะ
เพราะรับธรรมบ่ได้เพราะว่า ง่ายมันจะกูมึงพุ่นแหมแต่ว่าเฮามนุษย์เฮารับเฮาบ่ได้อยู่แล้วแนวซั่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเฮาเว้ามันเป็นดวงธรรมเว้า มันเป็น
มีแนวมาต้อง
อัน เพราะว่าคันเฮ็ดถึงสิเอาหลายปานใดคล้ายๆว่าจั่งซี้นะ
อืม
เฮาก็เลยตัดออก
ค่ะ
แล้วคันเฮาเอาเพิ่นก็เว้าแต่ใดเฮาไปไสก็ตามคันเฮาเทศน์โปรดญาติโยมนี่คันโยมอยู่ในโอวาทเฮานี่เงินมันมาเองจั่งซี้นะ ตามเพิ่นบอกเฮาเด้เพิ่นเอาไป
ค่ะ
ก็จังยกตัวอย่างเฮาก็บ่อยากเว้าดอกเจ้านายเนาะ ก็ตายญ้อนเลขนี่แหล้วบ่มีสัจจะเนาะ รถราคาล้านกว่าก็เข้า10ล้อคน10ล้อก็ตายทั้งคนทั้งรถนั่นโลด บ่มีสัจจะต่อเฮาเนาะ
เอาปู่ สิจดพร้อมจดแล้วเด้ป่านนี้ปู่
จำฮอดชื่อเพิ่นได้พุ่นแหล้วนั่น
มีตัวใดแน่ค่ะปู่
เดี๋ยวได้ปู่กำลังตีพิมพ์อยู่
เอาอยู่พุ่นเด้อยู่พุ่นเด้
อันนี้ปู่บ่นิมิตแม่บ่จ้างวดนี้บ่
ลงพิมพ์พุ่น
ก็ นิมิตยังบ่ทันชัดเจนดอกเพราะว่ามันสิเป็น ชั่ววูบเพราะว่าเฮาบ่ได้คำนวณปานใดคัน นิมิตแล้วเฮาก็ ว่าตัวบ่สำบายเลยตัดออกจั่งซี้นะ มันก็ได้จำบ่ได้ครับ เมื่อเช้าก็บอกอยู่เด้อ บอกอยู่ในรถ เดี๋ยวนี้จำบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ก็ให้
ปู่จะได้ปู่สิสร้างหยังบ่จ้า
ฉายาปู่หยังจ้า
โอ้ หลายอย่างแนวสร้าง ว่าเพิ่นสร้างเนาะ ห้องน้ำก็บ่ทันมีต้อนรับแขก เพราะว่าแล้งนี่คือว่าสิบวชชีพราหมณ์ซั่นเด้ ไปมนต์เพิ่นไว้แล้ว มนต์ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเคยผ่าน ห้องน้ำก็มีแค่สองห้อง มันก็รับแขกบ่ไหวดอก เขาเฮ็ดนี่นะ บาดนี้โรงครัวก็บ่ทันมี
ครัวก็บ่มี
ศาลานี่แฮงคักบาดนี้
โอ้ย แตกสามโตเนาะปู่เนาะ
ก็เลย
สิสร้างห้องน้ำกับโรงครัว
ก็ ศาลาก็บ่ทันได้มี ห้องน้ำก็สิเอา
ศาลาก็ยังไม่มี
ศาลาเด้
ก็นี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ เห็นศาลาก็ได้ เบิ่งดู เบิ่ง เห็นดาวอยู่นี่ เห็นดาวอยู่เนาะ ศาลาเนาะ
สังกะสีรั่วๆ เอาทำศาลา
สีมือสองศาลาปู่
ศาลา
มือสองหรือมือสี่บ่
สังกะสีค่ะ หัว โอ้ย ยังเป็นอันนี้อยู่เนาะปู่ บ่ทันได้สร้างได้แปลงอีหยังเนาะ
สามตัว 145 เนี่ย
ปู่ธุดงค์กลางป่า
มันเคย
ซื้อมาจากไหนบ่
โอ้ย บ่ได้
ปู่ธุดงค์
เดี๋ยว
น้ำดื่มน้ำหยังนี่ก็บ่พอปานใดเนาะ
ว่านั่นแล้ว เดี๋ยวเท่านั้นน่ะ แม่ออกคนเอามามื้อน่ะ
ถ้า FC อยากถวายน้ำนะคะ ก็มาถวายได้เนาะ กับปู่ น้ำดื่มก็ไม่ค่อยมี
กลางป่าเบล
มีแต่ปลาเนาะปู่
แต่ป่าแต่โคกแต่ดงไป
มีแต่โคกแต่ดงเนาะ
เออ
เห็นแม่ชีต้มเห็ดให้กินบ่ปู่ ใส่ข้าวบ่
เออ
ปู่ธุดงค์
เพราะว่าอยู่ในพรรษาหลวงปู่ก็ฉันอาหารเจซี้นะ
ค่ะ
ออกพรรษาแล้วค่อยฉันธรรมดา เพิ่นบอกอยากให้ฉันตลอดไปหั่น แต่ว่าหลวงปู่ว่าเป็นพระมันลำบากการเดินทางไปหั่นมานี่ มันบ่คือในเมืองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยขอเพิ่นเอาแต่ในพรรษาซะต่อไปว่าจะยี่ ปีนี้ยังบ่ได้ไปซื้อเห็ดอันอิหยังเขาเอิ้นเห็ดอิหยังในตลาด
เห็ดหยังปู่
เห็ดไอ้เห็ด
เห็ดละโงก
บ่แม่น เห็ดอันเขาเฮ็ดมาหั่นแหม เห็ดเจแหม
เห็ด อ๋อ
เห็ดหอม
หอม
เห็ดหอม เห็ดไอ้เขาเฮ็ดมา
เห็ดหอม เห็ด
อาหาร เขาเอิ้นอาหารอิหยัง
ที่เขาใส่ข้าวต้ม
ไอ้จ้ะ โปรตีนเห็นไหม โปรตีน
เอาปู่ มาอธิบายตัวเลขให้ฟังแหน่จ้ะปู่
ปู่ธุดงค์ กลางป่า
อ๋อ
เป็นไปเป็นมาจังไดคะปู่ อัน
โอ้
เลขที่ได้มานี่
คือเลขสี่ตัวนี่เป็นเลขหลักของเฮ็ดมาเนี่ย สี่ตัว
ค่ะ
แล้วก็ได้ดึงลงมาเป็นตัวข้างใต้หั่นนะ คือเป็นไอ้ 1475 เนี่ยนะ คือเอาดึงมาใส่กันบัดนี้ เลขสี่ตัวนี้วันเถาะ
เป็นเลขคำนวณติปู่
เลขคำนวณซื่อดอกอันนี้นะ
เป็นสูตรคำนวณ
บาดนี้มาเอาศูนย์มาใส่ เพราะเมื่อเช้านี่คล้ายๆ ลักษณะคนคล้ายๆ ศูนย์ แต่ว่าหางคนเว้าแฮงอยู่แล้ววันเถาะ แต่ว่าหางบ่ศูนย์ แต่ว่าที่เฮาเว้านั่นเว้ายิ้มในใจคนเด้ เว้าซั่น ที่เฮาเอาลักษณะนั้นว่า
มีตัวใดแน่ปู่
ก็ ก็มีอัน 14 กับ 75 ก็เลยมาดึงใส่กัน
อ๋อ
ดึงใส่กันดึงเป็นสามตัว
อันนี้เป็นบนบ่ค่ะปู่
ลักษณะบางเที่ยก็ล่างๆ มันก็บ่แน่นอนของมันนี่เนาะ
บนล่างไปโลดแม่นบ่ค่ะ
มันมี 40 อยู่บ่แม่นบ่อยู่หั่น ใน 04 นี่
มีอยู่ค่ะ
นั่นน่ะ โอ้ นั่นเนาะ เออ
ค่ะ บัดนี้สามตัวเดี๋ยวบาดนี้ปู่
สามตัวก็อันนี้ก็ 145 เด้ กับ
145
709 เด้
เน้นตัวใดค่ะ
ยังสิเน้นตัวใดล่ะฮะ เฮาก็เอาสองตัวหั่นน่ะโลด สองตัวน่ะ สองตัวในสามตัวนะ
ตัวใดจ้า
145 กับ 709 หั่นน่ะ
145 กับ 709 เนาะ สามตัว
วันที่
ฮะ วันที่ เอาวันที่บ่มีตัว
แต่พูด
ปู่ธุดงค์กลางป่า
รอแป๊บนึงค่ะ
ได้แล้วเนาะ
เจอแล้ว
กำลังลอกใหม่บ่
ตามเจอแล้ว ปู่ธุดงค์กลางป่า
ตามจนเจอ
ตามจนเจอ ถูกมาจักงวดแล้วก็ค่ะปู่
ว่าเพิ่นถืกมันก็ถืกอยู่เรื่อยอยู่ดอก แต่ว่าลางเทื่อก็ถืกในความเว้าเฮา ลางเทื่อก็ถืกเขียนลงจังซี้นะ มันถืกให้ว่า จังหว่างแลงหั่นสามงวด ว่านั่นสามตัวถืกสองงวดเรียงกันได้พุ่นเด้
ครับ สามตัวถูกสองงวด
สามตัวถูกสองงวดติด
มันหลายตัวเลยบ่อยากซื้อจังซี้นะ บัดออกมาแล้ว โอ้ย เสียดายเนาะ เพราะว่า แต่ว่าบ่เท่าอยู่บรรทัดดอก บรรทัดนี่ถูกดูกว่า แต่คนหังบ่เสียเฮา
ค่ะ
พี่น้องแคปหน้า
สามตัวสองงวดเลยเหรอครับปู่
สองงวดซ้อนกันเลย สามตัวน่ะ แต่คนหังบ่ใครสนใจ เฮาเว้าแล้วมันเลขดังมากจังซี้นะ ไปเสียเขาหมดจังซี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ละปู่ออกสื่อไปหลายๆ นี่ พี่น้องสิเห็นหลาย
ออกไปก็บ่มีคนเชื่อบ่ปู่
เอ้า
บ่คือเฮาออกต่างจังหวัดนี่ คันเฮาไปต่างจังหวัด เฮาไปปรากฏยังได้เงินหลายกว่า เพราะว่าเฮาไปคนฮู้จักกันไหมมันเชื่อเนาะ
เดี๋ยวค่อยดูตัวเลขให้ทีมงาน
พวกแม่ค้าสิฮู้จักดีว่าคันเฮาไปทางต่างจังหวัดน่ะ เขาจำเฮาได้เนาะ เฮาบิณฑบาต
แสดงว่าแม่ค้านี่ฮู้จักปู่ดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเคยได้นำจังซี่บ่ค่ะ
นั่นล่ะ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ขอดอก แต่ว่าเฮาไปใหม่เฮาก็ถิ่มปอกลงให้โลดจังซี้นะ
อ่ะ ขอฝั่งนี้หน่อยครับ
เพิ่นก็ขอ
เขียนใส่กระดาษโยนมาเลยบ่ปู่
ขอฝั่งนี้หน่อย เดี๋ยววางตรงนี้เด้อ
ฟุตบอลน้อยๆ นี่นะ
อ๋อค่ะ
นี่
เขียนแล้วก็
ขยับมาอยู่บ่
กดลงเลยเนาะค่ะ
กดลงเพราะมันเห็นตัวเลข
บางคนก็บ่ทันซื้อ บ่ทันเสีย ออกไปแล้ว
คือยัง
เอาเงือกขึ้น หาในห้องหาเงือกขึ้น
ถามกัน ได้มาแต่ไสว่า
ต้องแล้ว
พระองค์นั้นได้เพิ่นผ่านมาหั่นจังซี้นะ บัดนี้ใส่บาตรหลายทีนี้ว่า
ค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าถูกหลายค่ะปู่
ก็มันก็เป็นบางช่วง ช่วงถืกก็ถืก
ค่ะ
ช่วงมั่นใจจังซี่มันได้เครื่องค่าจังซี่ก็มีจังซี่นะ
ครับ
ยังไปวังอันแฮงแดงจึ่งครึ่งทั้งปลายไม้เนาะ อันนั้นไป อันงวดอัน 50 นั่นน่ะ งวดนั้นฮอดพระลอยน้ำมาพอดี งวดเดียวกัน
ค่ะ
อันมีเลข 50 มันออก 05
ครับ
พระลอยน้ำมาอยู่หน้าตักของพระ
ครับ
อันเขียนไว้อมิตตพุทธว่าซั่น อยู่ในหั้นมีเลข 50 ตัวเดียวหนึ่ง ยังซื้อบ่ถืก โยมนี่คิดได้บ่ มันแค่ออกตัวกลับมาซื้อน่ะ หางเดียวซะ พระลอยน้ำมานี่ ลอยอยู่ในสระนี่ดิ
ครับ
เออ ตะกี้มันบ่ได้ลงอันนี้ไป คันลงมันก็สิ
ตัวเลข แคปได้แคปเลยนะครับ สามตัวมี 453
สามตัวนี่เขา
324
แรงว่างั้นเขาสองเทื่อซ้อนกันเลย
ครับ
งวดเมื่อกี้นี่บ่มาสองงวด
บ่ บ่ งวดก่อนๆ บางแรง
สองตัวนะครับตัวเน้นๆ
โอ้ สาม
บางวันที่เข้าพรรษาแหม
45
ค่ะ
709 กับ
วันนี้สามตัวเน้นตัวใดปู่
ก็นั่นเน้นสองหางนั่นล่ะ
ตัวใดคะปู่
145 กับ 705 โอ้ 70
709 ครับ
ค่ะ
ตัวเน้นๆ